สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน สตอเบอรี่ทัวร์ นะคะจะพาทุกคนมาเที่ยวร้าน Chill Spa Car Wash นะคะ เราก็จะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนะคะ ไปแล้วค่ะตามมาเลยตามมาเลย
อายแขกกูมั่งก็ได้นะคะ
นี่ค่ะ
คือแบบว่า
เชิญเชิญนิดนึงเชิญ
ไม่ค่ะตอนนี้สภาพโทรมมากค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเบรกให้เดี๋ยวเบรก
โทรมมากค่ะไม่ได้ค่ะอย่างนี้โทรมค่ะ
อันนี้ ก็คือเจ้าของร้านนะคะ
โอ้โหแม่โทรมอย่างนี้เลย
อันนี้เจ้าของร้านนะคะแบบว่า
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องไปหาอีคนอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่ง
โอเคพาทัวร์ จะพาขายอยู่พรุ่งนี้ ไปหน้าร้านเลยปะ จ้า
เอ้า โอ้โหหมวย
เจ้าของร้านอยู่นี่ค่ะ นี่มานี่นะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนครับอีเหี้ย
เป็นทีมงานสตรอเบอรี่ทัวร์ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ้าของร้านนะคะร้าน
ครับ
Chill Spa Car Wash นะคะ หน้าปัวค่ะ
ดอกเกินนะครับเราเนี่ย
โอ้ไม่ใช่เหรอเอาขอโทษค่ะ กิจการเป็นไงบ้างคะหนูแนบเน็ตแนบเน็ต ให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ทำไมอ่ะ มึงเล่นกูงงเลยอะ
เอาก็ให้มันงงอย่างนี้เลยค่ะ
เพราะทุกวันนี้ล้างรถก็ รายได้วันละ อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
แล้วอย่างได้นะคะ
ได้ประมาณล้านสองล้านประมาณเนี้ยครับพออยู่ได้พออยู่ได้
โอ้โห ร้านไหนคะ ร้านไหนบ้าง
ร้านพ่อมึงร้านแม่มึง
แล้ว
ก็
ร้านกูนี่แหละ
ใช่ครับนะครับ
อ๋อโอเค โอเค
มาจากรายการไหนครับเนี่ย
อ๋อสตรอเบอรี่ทัวร์ค่ะ
ราคาแรกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้อีกค่ะ
เย้เราดิฉัน
ดึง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 
โอเคค่ะตอนนี้ก็ขอจบรายการแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปร้านไหน